พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทยครับ คู่ถังเบอร์สิบหกได้นี่ คู่ถังเบอร์สิบหกเจ็ดมีดนะอืม อ่า เรื่องราคายางเนี่ยเรากำหนดไม่ได้ครับแต่เราสามารถเพิ่มผลผลิตแบบนี้ได้นะเพิ่มเพิ่มผลผลิตได้ โดยการลดต้นทุนการผลิตต้นทุนส่วนใหญ่ของยางคือปุ๋ยนะสวนผมเนี่ยใช้ขี้ไก่นะใช้ขี้ไก่อ่า ใส่ครั้งครั้งหนึ่งใส่สองตัน ครั้งหนึ่งใส่ครั้งไร่ละสองตันนะไร่ละสองตันอยู่ได้ห้าปีห้าปีใส่ครั้งหนึ่งแต่ถ้าสวนยางของท่านอยู่ใกล้กับฟาร์มหมู ที่เขาเลี้ยงหมูแบบอุตสาหกรรมนะอยู่ใกล้กับบ่อเลี้ยงปลาดุกที่เขาเลี้ยงปลาดุกแบบอุตสาหกรรมน้ำล้างคอกหมู น้ำในบ่อเลี้ยงปลาดุกนั่นแหละคือโคตรปุ๋ยครับให้ท่านเอารถบรรทุกไปบรรทุกมาใส่เลยเขาให้ฟรีเขาให้ฟรีแต่ท่านก็ต้องจ่ายค่าค่าขนหน่อยครับนะ แต่พอใส่ขี้ไก่ใส่ขี้หมูใส่น้ำล้างคอกหมูใส่น้ำในบ่อเลี้ยงปลาดุกแล้วอย่าลืมนะครับ พ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสเอ็ม เพื่อกำกับ เพื่อเพื่อควบคุมไม่ให้ราที่จะก่อโรคไม่ว่าจะเป็นราดำราสีชมพูราไฟทอปธอร่าครับนะ รวมทั้งยุงด้วยนะ รวมทั้งยุงด้วยถ้าท่านทำแบบนี้นะ ดิน ก็มีปุ๋ยคอกมีน้ำล้างคอกหมูมีน้ำเลี้ยงบ่อปลาดุก นะปุ๋ยทางดินลำต้นฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มครับนะโอ้โหยางของท่านก็จะเป็นแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องต้นทุนการผลิตท่านควบคุมได้นะน้ำล้างคอกหมูน้ำในบ่อเลี้ยงปลาดุกเขาให้ฟรีนะเพราะพวกนี้มันเยอะมากๆครับนะ อย่าลืมนะ พ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มเพื่อให้ปุ๋ยทางลำต้น สงสัยเข้าไปดูที่เพจ ซุปเปอร์เอ็มโดยครูสเอ็มบุญเสนานะหรือเข้าไปดูที่ Facebook เข้าไปดูที่ YouTube ช่องครูสเอ็มบุญเสนาถ้าเผื่อท่านยังข้องใจยังสงสัยนะ เชิญนะครับ สถาบันเกษตรกรการยางครับมาอบรมที่สวนผมสวนอยู่อำเภอโคกศรีสุวรรณจังหวัดสกลนครอยู่ใกล้ๆเต่างอยอยู่ใกล้ๆถ้ำผาแดนอยู่ใกล้ๆกับสหกรณ์โคขุนพลยางคำโทรมาก่อนนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกครูสเอ็มบุญเสนายินดีต้อนรับทุกคนครับสวัสดีครับ